สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับการสูญเสียคุณ ป้านะคะ ท่านได้สิ้นบุญไปนะคะ คุณป้าแม่ป้านะคะ บุญเล็กสายวิเศษนะคะท่านสิ้นบุญ
เมวะสมิชันตุ สัพเพ
นะคะ ในช่วงปลายปีนะคะก่อนจะปีใหม่นี้นะคะ
ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโช
ชุดกันเทศนะคะ มีสองชุดค่ะ ผ้าไหมที่ใช้ในงานนี้นะคะ ถวายพระเทศเป็นกันเทศนะคะ มีผ้าไหมผ้าสบายผ้า พันคอผ้าขาวม้านะคะ เก็บภาพเป็นที่ระลึกค่ะ การจัดงานนะคะ ธรรมาสน์ค่ะ เตรียมไว้สองธรรมาสน์นะคะ
ពេល ឱកាស នេះ ក៏កើត ឡើង
พระเทศสองธรรมาสน์ค่ะ
នឹងត្រកូលสายวิเศษ เกิดเราบานิมนต์ ลงหลายบานประพฤติปฏิบัติនៅក្នុងបនពេលឱកាសនេះเจ้าภาพ
ส่งร่างท่านนะคะ
ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย คงเหลือแต่กุศลกรรมคุณงามความดีที่ท่านได้สั่งสมไว้
เตรียมของ ที่ระลึกในงานนะคะ
จะปรากฏอยู่ในดวงใจของคนในครอบครัวญาติมิตรสาโลหิตและท่านทั้งหลายผู้ที่เคารพนับถือตราบชั่วกาลนาน อิมินากตาปุญเยนะ ตั้งสัจจะพลังจิตวิวงศา รวมกับญาติผู้วายชนแต่
ชุดโปรยทานค่ะ
ไว้ ว่า กะนิยาภะพิโร
พระเทศธรรมสังเวชนะคะ
ปุญญานิโยนิธิอนุภาวิโแปลว่า
พิธีเก็บอัฐินะคะ
นั่นคืออะไร
นี่อาจารย์มือแต่เกิด
วันทา มิสัพพะโส
เนี่ยเจ้าสปี
เฮ้ยตัสสนาเปียเตียเวียโต อาเอ้ยฮะโตเอย เอยสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม เอยตัสสนาเปียเตียเวียโต
ไม่ได้หรอก
แม่โอมเอ้ยแม่ แม่เองอย่าจ้างตะกลันต่างอ้อให้แม่ริกเอาชัยโอ้ยก็กันใจโอ้ยก็นี่มาหกหกซาเด้อนี่
เอาใช้ ใจตาห่มตาช่วยตาเลี้ยงได้เลี้ยงกินหกซาเด้อยายตาตาอ้อเนี่ย
แม่ เลี้ยงได้เลี้ยงกินหกซาเด้อ
ไม่รีบแต่ใช้
แม่ ต่างอ้อ
อัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
มาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนา
បងប្អូនគិតទាំងអស់គ្នាហើយនេះមកហូបបុកតាเด้อแม่อม แม่เองอย่าจ้างตะกลันต่างอ้อให้